โอ้งานวิจัยครับเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลิเวอร์พูลครับมีเปอร์เซ็นต์สูงนะที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้อีกแล้วตามการเปิดเผยของกลุ่มงานวิจัยนะครับ ถือว่าปีที่แล้วก็อย่างเงี้ยนะครับปีนี้เอาอีกแล้วนะมีคะแนนสูงสุดแล้วกัน อาร์เน่ สล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลเนี่ยพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างสำเร็จเลยตั้งแต่ปีแรกที่เขามาคุมทีม โดยนำหน้าอาร์เซนอลทีมอันดับ2ถึง10คะแนน ล่าสุดครับศูนย์สังเกตการฟุตบอลนะหรือว่า CIES ครับศูนย์วิจัยกีฬานานาชาติระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสสูงสุดที่จะคว้าแชมป์อีกครั้งด้วยโอกาส 28.9% นะครับ อาร์เซนอลมีโอกาส 18.8% สำหรับการคว้าแชมป์ขณะที่เชลซี 16.2% ตามมาในอันดับที่3นำหน้าแมนซิตี้ทีมแชมป์10สมัยที่มีโอกาส 14.4 นะครับ แมนยูปีศาจแดงสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในบริษัทพรีเมียร์ลีกอังกฤษในโอกาสแค่ 2.6% ที่จะคว้าแชมป์ครั้งแรกนับตั้งแต่ได้มาเมื่อฤดูกาล 2012-2013 ข้ามไปที่ลีกสกอตแลนด์ครับเซลติกมีโอกาส 63.3% ที่จะคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพอีกครั้งขณะที่เรนเจอร์มีโอกาส 28.9% หลัง เผชิญกับการออกสตาร์ทในลีกที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1983 ในลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดนะครับ 40.6% มีโอกาสสูงที่สุดขณะที่บาร์ซ่ามีโอกาส 29.6% ที่จะป้องกันแชมป์ลาลิกาสเปน บาเยิร์นเป็นตัวเต็งในบุนเดสลีกาอีกแล้วครับ 61.4% เหนือกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีเพียงแค่ 8.8% ซีเรียอาครับ3อันดับแรกได้แก่อินเตอร์มิลาน 26.5 25.6% นะยูเว่ 18.2 แล้วก็นาโปลี 17.4 ขณะเดียวกันเปแอสเชครับมีโอกาส 73% เลยนะที่จะคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นสมัยที่5ติดต่อกันนะครับ CIES ฟุตบอลนะครับก็ได้พัฒนาแบบจำลองทางสถิติเพื่อทำนายว่าสโมสรไหนจะคว้าแชมป์ใน 29 ลีกนะครับ แบบจำลองนี้ผสมผสานปัจจัยด้านกีฬาเศรษฐกิจและประชากรศาสตร์เข้าด้วยกัน โดยพิจารณาปัจจัยหลายอย่างเช่นการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายและเงินสำหรับการซื้อขายนักเตะ จาก 29 ลีกครับเรสตาเบลเกตในเซอร์เบียมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกมากที่สุดด้วยอัตรา 76.2% นะครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่ถ้าเจาะจงที่พรีเมียร์ลีกเนี่ย ลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะ ด้วยโอกาส 28.9% เลยทีเดียวนะครับอันดับ2เป็นอาร์เซนอลครับ 18.8 หลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับ กุนซือทีมชาติสเปนครับปกป้องลามินยามาลหลังถูกว่าเย่อหยิ่งนะครับดูเป็นคนหยิ่งๆหรือเปล่านะครับ ลามินยามาลแข้งไข่นุ้ยครับอาจจะถูกสื่อบางสำนักโจมตีว่าเย่อหยิ่งแต่หลุยส์เดลาฟูเอนเต้ครับเชื่อว่าแนวรุกวัยรุ่นคนนี้ครับรับมือแรงกดดันได้ดีตั้งแต่อายุยังน้อย หลุยส์เดลาฟูเอนเต้ครับกุนซือทีมชาติสเปนครับยังคงปกป้องแข้งไข่นุ้ยนะอย่างลามินยามาลครับแนวรุกวัยรุ่นวัย 18 ปีของบาร์ซ่า ถูกสื่อบางสำนักวิจารณ์ว่าเย่อหยิ่งและเอาแต่สนใจชื่อเสียงของตัวเองนะครับตามรายงานของกาเดนาเซเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทางด้านของ กุนซือก็บอกว่า เรื่องหนึ่งคือสิ่งที่เขาแสดงออกมาภายนอกและอีกเรื่องหนึ่งคือสิ่งที่เขามีภายในเขาเป็นเด็กที่ทำงานในยิมทำงานกับนักกายภาพบำบัดนักโภชนาการและดูแลด้านจิตใจเขาเริ่มต้นกับเราตั้งแต่อายุ 16 ปีและแสดงเห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่น่าประทับใจ ยามาลรับมือแรงกดดันได้เป็นอย่างธรรมชาติและควบคุมตัวเองได้อย่างน่าชื่นชม เมื่อผมคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวแน่นอนว่าเขายังคงเป็นเด็กคนหนึ่งแต่ผมรู้สึก กับความคิดของเขาว่ามันเหมือนผู้ใหญ่ผมดีใจที่เขาเป็นแบบนั้นเราพูดคุยกันผมชอบที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเขาและนักเตะก็ใจเย็นและรู้ว่ามีการสื่อสารกันอย่างเปิดเผย อันนี้คือนายใหญ่ทีมชาติสเปนได้กล่าวอย่างเดลาฟูเอนเต้นะครับ เขายังพูดถึงโอกาสคว้ารางวัลของยามาลด้วยเขาบอกว่า ลามินยามาลมีศักยภาพที่จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแต่มิเกลเมริโนฟาเบียนลุยส์แดเนียลโอโมหรือเปเรดี้ล่ะพวกเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของพวกเขาและผมคงยกรางวัลบอลดอร์ให้กับนักเตะสเปนผมจะดีใจมากถ้าเป็นฟาเบียนหรือลามินยามาลได้ในอนาคตนะครับ อันนี้คือสิ่งที่หลุยส์เดลาฟูเอนเต้กุนซือทีมชาติสเปนนะครับได้ออกมาพูดถึง แข้งไข่นุ้ยอย่างลามินยามาลนะครับว่าในอนาคตมีสิทธิ์คว้าได้ แล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปปกป้องว่าไม่ได้เย่อหยิ่งอะไรนะครับก็เป็นสไตล์ของเขาเขา อยู่ในยิมเยอะอะไรเงี้ยเขาก็อยู่กับนักกายภาพนักโภชนาการนะเขาชอบอยู่อะไรที่มันแบบเงียบสงบหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าไม่นับที่ไปปาร์ตี้กับเนย์ม่าร์ไป collab กับเซเลบหลายๆคนนะครับสำหรับยามาล เรื่องนอกสนามนะอันนี้ก็เป็นเรื่องนอกสนามของเขานะฮะ ในการจะใช้ชีวิตนะครับในสนามก็ต้องมาโฟกัสผลงานนะดูผลงานว่าจะสุดยอดขนาดไหนนะครับก็ต้องดูในระยะยาวนะอันนี้ก็ต้องดูในระยะยาวจริงๆนะครับ ไปดูกันหน่อยครับข่าวสารของ คาเซเมโร่นะครับคาเซเมโร่เนี่ยแมนยูไม่มีแผนปล่อยคาเซเมโร่ไปซาอุดิอาระเบียนะครับถือว่ายังมองว่าเป็นคนสำคัญ ตามรายงานจากคอร์ดออฟไซด์ครับบอกว่าคาเซเมโร่มิดฟิลด์วัย 33 ปีตกเป็นข่าวกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียมาอย่างต่อเนื่องแต่แมนยูอาจจะเก็บเขาไว้จนสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าเนื่องจากแข้งเก่ายังเป็นกำลังสำคัญในทีมของรูเบน อโมริม รายงานล่าสุดครับบอกว่าเข้าใจดีว่าอนาคตของคาเซเมโร่อาจจะขึ้นอยู่กับแมนยูนะแม้มีความสนใจอย่างมากจากอัลอิตติฮัดสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบีย คาริมเบนเซม่าครับอดีตเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดของคาเซเมโร่ต้องการให้สโมสรเนี่ยดึงตัวคาเซเมโร่มาร่วมทีม และอาจจะเป็นโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตามครับเป็นที่เข้าใจกันว่าคาเซเมโร่เนี่ยได้พัฒนาฝีมือขึ้นมาในแผนการนำทีมของรูเบน อโมริมแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่ค่อยดีในช่วงท้ายของฤดูกาลแรกที่เอริก เทนฮากเนี่ยคุมทีมนะครับ แหล่งข่าววงในรายหนึ่งครับให้สัมภาษณ์กับขอรับสายบอกว่า บทบาทของคาเซมิโร่ที่แมนยูนั้นได้พัฒนาขึ้นภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่อโมริมได้ปรับตำแหน่งให้เขาเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวต่ำทำให้เขาต้องรับผิดชอบทั้งการเปลี่ยนเกมรับแล้วก็การสร้างเกม การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์วิธีนี้ตอกย้ำความสำคัญของคาเซมิโร่ในทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับคาร์ลอส บาเลบาของไบรตันได้ คาเซมิโร่เนี่ยยังมีสัญญากับแมนยูจนถึงซัมเมอร์หน้านะ 2026 และสโมสรไม่เปิดกว้างที่จะปล่อยเขาออกไปโดยไม่มีตัวแทนที่เหมาะสม นักเตะวัย 33 ปีอย่างคาเซมิโร่เนี่ยก็ไม่ได้เร่งรีบที่จะย้ายทีมเหมือนกันเนื่องจากมุ่งมั่นที่จะเล่นในระดับสูงต่อไปก่อนที่จะไปลุยฟุตบอลโลก 2026 ในฤดูร้อนครั้งหน้า อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าอัลอิตติฮัดจะลองคว้าตัวคาเซมิโร่อีกครั้งในตลาดมกราคมแน่ๆและอาจจะเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อพยายามเปลี่ยนใจผู้เล่นรายนี้ คาเซมิโร่นะครับจะหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาลแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้แผนของเขาก็คือเก็บเขาไว้อย่างน้อยจนกว่าจะถึงเวลานั้น เห็นได้ชัดว่าโมริมครับจำเป็นต้องสร้างแดนกลางแมนยูขึ้นมาใหม่แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่านักวางกลยุทธ์ชาวโปรตุเกสอย่างอโมริมเนี่ยเห็นคุณค่าในการเก็บผู้เล่นที่มีประสบการณ์ แล้วก็ผ่านการพิสูจน์ฝีมือคนนี้เอาไว้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะถือว่าเป็นตัวเก่าที่จะช่วยน้องๆได้สำหรับคาเซมิโร่ จากนั้นของเจมี่วาร์ดี้ครับบอกว่าปัดทีมอื่นก่อนที่จะมาซบเครโมเนเซ่นะครับ เจมี่วาร์ดี้ครับเจ้าชายจิ้งจอกนะครับกองหน้าตัวเก่าเปิดเผยว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นๆเพื่อที่จะย้ายไปร่วมทีมเครโมเนเซ่ในซีเรียอิตาลี เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับสโมสรในซีเรียได้เปิดตัวดาวเตะวัย 38 ปีอย่างเจมี่วาร์ดี้หลังเซ็นสัญญา 1 ปีพร้อมออปชั่นสามารถขยายเพิ่มอีก 1 ปีหากเครโมเนเซ่ยังคงอยู่รอดในลีกสูงสุดอิตาลีต่อไปสกายสปอร์ตครับเข้าใจว่าเจมี่วาร์ดี้ปฏิเสธข้อเสนอของเฟนูร์ดสโมสรในเนเธอร์แลนด์ขณะเดียวกันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเบรกแฮมแล้วก็เซลติกอีกด้วย เจมี่วาร์ดี้ก็เปิดใจครับบอกว่า ผมไม่อยากเอ่ยชื่อสโมสรที่ผมปฏิเสธผมตัดสินใจมาร่วมครอบครัวและผมก็มีความสุขมากที่มาที่นี่เมื่อเราคุยกันถึงความเป็นไปได้นี้ผมพิจารณาหลายปัจจัยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือครอบครัวของผมโชคดีที่เทคโนโลยีช่วยเราได้ผมคุยกับโค้ชผ่านวิดีโอประมาณ 45-60 นาทีและเขาก็ปลูกฝัง passion ในตัวผม ผมกำลังพยายามเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อโค้ชต้องการ ถ้าผมนึกถึงอิตาลีแล้วก็ไอดอลของผมคนหนึ่งก็คืออเลสซานโดร เดปิเอโรผมเคยดูเขาเล่นบ่อยๆมากในตอนเป็นเด็กนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของเจมี่วาร์ดี้นะครับบอกว่าปัดทีมอื่นนะ เลือกที่จะมาที่เครโมเนเซ่นะครับก็ถือว่าสุดท้ายตอนนี้ก็ลงซ้อมแหละกับทีม ก็รอดูผลงานแล้วกันในวัยเก่าของเขานะสำหรับเจมี่วาร์ดี้เจ้าชายจิ้งจอก จากบ้านมาไกลนะครับอย่าง เลสเตอร์ซิตี้นะรอดูผลงานอีกทีในระยะยาวนะครับ